สวัสดีครับ วันนี้คุยหลังGoalอยู่ในรายการหลังGoal Previewครับมาอัปเดตว่าวันนี้มีใครแข่งกับใครบ้างพรีวิวคู่สำคัญสำคัญแล้วก็ทำนายผลสกอร์นะครับก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเป็น Line at All Top Ball ติดตามข่าวสารฟุตบอลอัปเดตตารางการแข่งขันได้ที่ Line at All Top Ball นะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ 1 รางวัลนะครับกติกาก็คือกด Subscribe ช่องคุยหลังGoalฮะแล้วก็ไปยืนยันสิทธิ์ของท่านใน Line at All Top Ball แล้วก็รอว่าใครเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ 1 รางวัลไปนะครับประกาศผลผู้โชคดีทุกเดือนนะครับอ่ะ มาดูพรีวิวครับวันนี้คู่แรกเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดรองสุดท้ายท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในเวลา 4 ทุ่มตรงของบ้านเรานะครับนัดนี้มีความสำคัญต่อทั้ง 2 ทีมฮะเลสเตอร์ก็ต้องการคะแนนเพื่ออยู่ในพื้นที่ท็อป 4 ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนสเปอร์ก็ต้องการคะแนนเพื่อทำสิทธิ์ให้ได้ลุ้นไปยูฟ่ายูโรปาลีกเหมือนกันนะครับก็มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านฮะสเปอร์ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มที่ไม่ค่อยดีนะล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะเชฟยูได้ 2-0 นะครับ 5 นัดหลังสุดก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 กลับมาดู head to head ของทั้งคู่ที่เคยเจอกันฮะสเปอร์ชนะไป 3 ครั้งเลสเตอร์ชนะ 2 ครั้งไม่เคยเสมอกันเลยนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันที่บ้านของเลสเตอร์ในต้นฤดูกาลฮะเป็นเลสเตอร์เอาชนะได้ 2-1 นะครับมาดูความพร้อมของนักเตะทั้ง 2 ทีมฮะวันนี้สเปอร์ไม่มีฮวนฟอยตองกีเอ็นดอมเบเล่เอริกไดเออร์ที่โดนแบนนะครับส่วนต้องเช็คความฟิตของเดเล่อัลลี่อยู่ก็เช็คความฟิตมาถึง 3-4 นัดและยังไม่ได้ลงสักนัดเลยนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเลสเตอร์วันนี้ไม่มีคริสเตียนฟุกมาร์คอัลไบตันเจมส์แมดิสันเบนชิเวลริคาโดเปร่าและคากาโซยุนคูที่โดนแบนไปนะครับแต่ขาดนักเตะตัวหลักอย่างนี้เลสเตอร์ก็ทำให้เห็นว่าไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะเพราะเขาไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ถึง 2-0 นะครับมาดูสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันฮะ113 ครั้งที่เจอกันเป็นสเปอร์ชนะ 56 ครั้งเสมอ 21 ครั้งแล้วก็เลสเตอร์ชนะไป 36 ครั้งนะครับ3 นัดล่าสุดในบ้านของสเปอร์เลสเตอร์ไม่เคยชนะเลยแพ้ 2 เสมอ 1 นะครับวันนี้น่าสนใจว่าทั้งคู่ใส่เต็มแน่นอนผมทายเป็นวันนี้สเปอร์ชนะได้ 1-0 ครับ มาดูพรีวิวอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นศึก เอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศเชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาเที่ยงคืนตรงของบ้านเรานะครับแข่งที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมเชลซี5นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยมาถึง 18 นัดติดต่อกันแล้วนะครับมาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมที่เคยเจอนะเป็นแมนยูชนะ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและเชลซีไม่เคยชนะเลยแต่ตั้งแต่แฟรงค์แลมพาร์ดมาคุมเชลซีเนี่ยเจอแมนยูทีไรไม่เคยชนะเลยนะครับก็เป็นเชลซีเนี่ยที่ไม่ชนะแมนยูมาแล้วถึง 6 นัดติดต่อกันนะเป็นแพ้ 4 เสมอไป 2 นะครับก็น่าสนใจทีเดียวว่าเชลซีเหมือนจะแพ้ทางแมนยูหรือเปล่ามาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมวันนี้เชลซีไม่มีบิลลี่กิลมัวร์แล้วก็เอ็นโกโลกองเต้ที่ต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ไม่มีอักเซลตวนเซเบ้ ฟิลโจน ลุคชอและแบรนดอนวิลเลียมทางฝั่งแบ็กซ้ายนี่ต้องรอเช็คสภาพความฟิตก่อนว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับ ทั้งคู่เจอกันในศึก FA คัพมาแล้ว 16 ครั้ง เป็นเชลซีชนะ 5 เสมอ 2 และแมนยูชนะไปถึง 9 ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าแมนยูดูข่มอีกแล้ว ก็มาดูทางฝั่งเชลซีฮะเคยเข้าชิงไปทั้งหมด 13 ครั้งนะครับสำหรับเชลซีส่วนแมนยูเข้าชิงไปแล้ว 20 ครั้งนะครับ ก็น่าสนใจว่าวันนี้ทีมแกร่งทั้ง 2 ทีมเจอกันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูทางฝั่งดาวซัลโวของทั้ง 2 ทีมฮะวันนี้เชลซีดาวซัลโวในศึกเอฟเอคัพเป็นรอสบาร์คลีย์ยิงไปแล้ว 3 ลูก ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นโอเดียนอิกาโลที่ยิงไปแล้ว 3 ลูกเช่นเดียวกัน ก็ต้องรอดูว่าวันนี้นักเตะทั้ง 2 ทีมจะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าแมนยูน่าจะ rotation พอสมควรอิกาโลน่าจะได้ลงในนัดนี้นะครับ ผมทายสกอร์เป็นวันนี้แมนยูเอาชนะได้ 2-1 ครับ เดี๋ยวมาดูคู่ที่เหลือกันนะครับว่ามีใครเตะใครกันบ้างแล้วก็ทำนายผลสกอร์นะครับมาดูที่ ลีกแรกครับพรีเมียร์ลีกเหลืออีกคู่หนึ่งฮะ FC บอร์นมัธพบกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้บอร์นมัธต้องการหนีตกชั้นเซาท์แฮมป์ตันก็อยู่ในช่วงที่กำลังฟอร์มดี ผมว่าวันนี้ออกมาในผลเสมอฮะ2-2 ครับลีกต่อมาฮะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมี 2 คู่ดาร์บี้เคาน์ตี้พบกับลีดส์ยูไนเต็ดคู่นี้ผมมองเป็นผู้มาเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะได้ 1-0 ครับ คู่ต่อมาฮะบาร์นสลีย์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ผมมองเป็นผู้มาเยือนอีกแล้วฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะได้ 2-0 ครับ ลีกต่อมาฮะเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์2คู่ด้วยกันคู่แรกพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์พบกับฮุสตันไดนาโมคู่นี้ผมมองเป็นพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์เอาชนะได้ 2-0 ครับคู่ต่อมาฮะลอสแองเจลิสพบกับ LA Galaxy ศึกดาร์บี้แห่งเมือง LA ของสหรัฐอเมริกาฮะคู่นี้ผมมองเป็นลอสแองเจลิส FC เอาชนะได้ 1-0 ครับ ลีกต่อมาฮะเซเรียอาอิตาลีมีทั้งหมด 6 คู่ด้วยกัน คู่แรกปาม่าพบกับซามโดเรีย คู่นี้ผมมองเป็นปาม่าเอาชนะได้ 1-0 ครับ คู่ต่อมาฮะเจนัวพบกับเลเช่ เจนัวถ้าวันนี้ชนะจะทำให้สปาตกชั้นทันที ผมมองเป็นเจนัวเอาชนะได้ 1-0 ครับ คู่ต่อมาฮะเบชชาพบกับสปาฮะอย่างที่เพิ่งบอกไปถ้าเกิดเจนัวชนะเขาจะตกชั้นทันที แต่เขาก็ต้องการ 3 แต้มไว้ก่อน ผมว่าวันนี้สปาเอาชนะได้ 1-0 ครับ คู่ต่อมาฟิออเรนติน่าพบกับโตริโนคู่นี้มองเป็นเจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่าเอาชนะได้ 2-0 ครับคู่ต่อมาฮะนาโปลีพบกับอูดิเนเซ่นาโปลีดูดีกว่าเอาชนะได้ 1-0 ครับคู่ต่อมาฮะคู่สุดท้ายของเซเรียอาอิตาลี AS โรม่าพบกับอินเตอร์มิลานอินเตอร์มิลานที่เพิ่งขึ้นไปอันดับ2ฮะ น่าจะเอาชนะได้วันนี้ 2-1 ครับ มากันที่ลีกสุดท้ายฮะลาลีกาสเปนวันนี้เตะครบทุกคู่นัดสุดท้ายของลีกแล้วนะครับคู่แรกเรอัลบายาโดลิดพบกับเรอัลเบติสคู่นี้ผมมองเป็นผลเสมอที่2-2ฮะคู่ต่อมาอาราเบสพบกับ FC บาร์เซโลนาบาร์เซโลนาที่เพิ่งเสียแชมป์ให้กับเรอัลมาดริดไปวันนี้น่าจะเอาชนะได้ฮะ 1-0 ครับ คู่ต่อมาแอตเลติโกมาดริดพบกับเรอัลโซเซดัดแอตมาดริดที่การันตีการไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว แต่นัดสุดท้ายก็ต้องเอาหน่อยฮะผมว่าวันนี้แอตมาดริดเอาชนะได้ 1-0 ครับ คู่ต่อมาฮะเอสปันยอนพบกับเซลตาบิโกเอสปันยอนที่ตกชั้นแล้วเล่นสั่งลาศึกลาลิก้าสเปนวันนี้ ผมว่าไม่น่าต้านทานเซลตาบิโกไหว โดยเซลตาบิโกน่าจะเอาชนะได้ 1-0 ครับ คู่ต่อมาฮะกรานาดาพบกับแอตเลติกบิลเบาคู่นี้ผมมองเป็นผลเสมอที่1-1ครับ คู่ต่อมาฮะเลกาเนสพบกับเรอัลมาดริด แชมป์ปีนี้ฮะเรอัลมาดริดวันนี้น่าจะเอาชนะได้ 1-0 ครับ คู่ต่อมาฮะเลบันเต้พบกับเกตาเฟ่คู่นี้ผมมองเป็นเกตาเฟ่ที่ต้องการ ลุ้นพื้นที่ยูโรปาลีกเอาชนะได้ 2-0 ครับ คู่ต่อมาฮะโอซาซูน่าพบกับมายอร์กา โอซาซูน่าดูดีกว่าเล็กน้อยน่าจะเอาชนะได้ครับ 1-0 ครับ คู่ต่อมาฮะเซบีย่าพบกับบาเลนเซียเซบีย่าก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่การันตีการไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วน่าจะเอาชนะได้ครับ 1-0 ครับคู่ต่อมาฮะบียาเรอัลพบกับเออิบา บียาเรอัลที่ต้องการคะแนนเพื่อการันตีการไปลุยศึกยูโรปาลีกน่าจะเอาชนะได้ 1-0 ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการ พรีวิวฟุตบอลแล้วก็ไล่เรียงว่าวันนี้มีใครเตะกับใครบ้างก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเป็น Line at All Top Ball ติดตามข่าวสารฟุตบอลอัปเดตตารางการแข่งขันได้ที่ Line at All Top Ball นะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้1รางวัลนะครับกติกาก็คือกด Subscribe ช่องคุยหลังGoalฮะแล้วก็ไปยืนยันสิทธิ์ของท่านใน Line at All Top Ball แค่นี้ก็รอประกาศว่าใครเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้ไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ